แน่นอนบอส นี่คือสคริปต์วิดีโอแบบยาวที่สุดสำหรับรถถัง T-72 ในภาษาไทยจำนวนประมาณ เจ็ดร้อย คำ โดยไม่มีหัวข้อหรือวงเล็บเพื่อให้เหมาะกับการค้นหาและดึงดูดผู้ชมบนแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น YouTube หรือ Facebook ขีดขีดขีด รถถัง T-72 คือหนึ่งในนวัตกรรมทางการทหารที่โดดเด่นและทรงพลังที่สุดในโลกปัจจุบันการออกแบบของรถถังรุ่นนี้เกิดจากความต้องการของกองทัพที่ต้องการรถถังที่สามารถเคลื่อนที่ได้เร็ว ตอบสนองต่อสถานการณ์อย่างฉับไว และยังคงมีอำนาจการยิงที่รุนแรง รถถัง T-72 ถูกพัฒนาให้เหมาะสมกับสนามรบสมัยใหม่ ที่ต้องเผชิญกับภัยคุกคามที่หลากหลาย ทั้งจากกองกำลังภาคพื้นดินโดรนติดอาวุธและระบบป้องกันขั้นสูงของศัตรู ด้วยเหตุนี้ T-72 จึงมาพร้อมกับเทคโนโลยีล่าสุดที่ออกแบบมาเพื่อความอยู่รอดและประสิทธิภาพสูงสุด ตัวถังของ T-72 ผลิตจากโลหะผสมเกรดพิเศษที่มีความแข็งแรงสูงและน้ำหนักเบา พร้อมระบบเกราะป้องกันแบบเชิงรุกและแบบพาสซีฟที่สามารถรับแรงระเบิดจากขีปนาวุธต่อต้านรถถังได้อย่างมีประสิทธิภาพเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลที่ใช้ใน T-72 ให้กำลังสูงกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า ทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดถึง เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบ และ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่ขรุขระ ระบบกันสะเทือนแบบไฮดรอลิกขั้นสูงช่วยให้รถถังสามารถปรับระดับความสูงต่ำตามภูมิประเทศได้ทันที ซึ่งทำให้การเคลื่อนที่มีความยืดหยุ่นและยากต่อการตรวจจับโดยศัตรู T-72 ยังมาพร้อมกับปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะพลังสูงได้อย่างแม่นยำในระยะไกล นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งอาวุธเสริมเช่นปืนกลควบคุมระยะไกล โดรนตรวจการและระบบจรวดพิสัยใกล้เพื่อใช้ในการรบแบบระยะประชิด ความแม่นยำในการยิงของ T-72 มาจากระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลที่สามารถคำนวณทิศทาง ความเร็วและระยะทางของเป้าหมายแบบเรียลไทม์ด้วยการใช้เลเซอร์เรนจ์และระบบอินฟราเรดแบบพิเศษ นอกจากนั้นรถถังยังติดตั้งระบบ เอ ไอ ที่ช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลจากสนามรบ เพื่อให้ผู้บังคับบัญชาตัดสินใจได้เร็วขึ้นและแม่นยำมากขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นของ T-72 คือระบบการสื่อสารภายในและภายนอกที่ปลอดภัยและรวดเร็ว การเชื่อมต่อผ่านดาวเทียมช่วยให้รถถังสามารถรับข้อมูลจากกองบัญชาการกลางและแลกเปลี่ยนข้อมูลกับยานพาหนะอื่นๆบนสนามรบแบบไม่มีดีเลย์ระบบกล้องวงจรปิดแบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่ติดตั้งรอบคันรถถังทำให้ผู้ควบคุมสามารถเห็นสถานการณ์รอบตัวได้ทุกมุมโดยไม่ต้องเปิดฝาหอป้อม ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงต่อการโจมตีจากศัตรูที่ซ่อนตัว ภายในรถถัง T-72 มีการออกแบบให้รองรับลูกเรือ สาม คนได้แก่ผู้บังคับการพลขับและพลยิง โดยมีระบบควบคุมที่ทันสมัยพร้อมจอแสดงผลหอลายจุด ซึ่งสามารถดูข้อมูลแผนที่ สภาพอากาศข้อมูลศัตรูและสถานะของระบบต่างๆภายในรถได้แบบเรียลไทม์ T-72 ยังมีระบบป้องกันนิวเคลียร์ชีวภาพและเคมีที่สามารถปิดผนึกตัวรถทันทีเมื่อเกิดภัยคุกคามจากอาวุธที่ใช้สารพิษหรือการโจมตีทางชีวภาพ แม้ว่ารถถัง T-72 จะยังไม่ถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายในกองทัพต่างประเทศ แต่หลายประเทศรวมถึงประเทศไทยได้แสดงความสนใจในการจัดซื้อหรือผลิตภายในประเทศเพื่อเสริมสร้างศักยภาพทางทหาร ความสามารถที่โดดเด่นของ T-72 ทำให้ถูกพูดถึงอย่างมากในวงการยุทโธปกรณ์ ว่าเป็นหนึ่งในรถถังยุคใหม่ที่สมบูรณ์แบบทั้งด้านการป้องกัน การรุกและการเคลื่อนที่ มีรายงานว่ารถถัง T-72 ได้รับการทดสอบภาคสนามแล้วในหลายภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายป่าดิบหรือภูเขาและได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวต่อสภาพแวดล้อมที่แตกต่างได้อย่างยอดเยี่ยม นอกจากนี้ระบบบำรุงรักษาของ T-72 ยังได้รับ